ไปต่อรุ่นต่อไปคุณลูกค้าจ๋ากับโปโลนะคะคอปกโปโลใหญ่ๆไซส์อกหกสิบนะคะรุ่นนี้อันนี้ใส่ลำลองได้ใส่ทำงานได้ค่ะคุณลูกค้าจ๋าสีจะเหลือไม่เยอะแล้วค่ะรุ่นนี้จะเป็นงานคอปกโปโลแต่ว่าขอคนอกใหญ่หน่อยอกสี่สิบสี่เนี่ยจะ oversize ใครชอบใส่ oversize ใหญ่กว่าอกนิดนึงก็ F นะคะไปได้แต่แนะนำสี่สิบหกขึ้นไปสี่สิบหกถึงอกหกสิบนะคะยาวเนี่ยยี่สิบแปดวงแขนคือสามสิบนิ้วพี่ใส่ได้เลยสี่สิบหกถึงอกหกสิบยาวยี่สิบแปดพี่จ๋าวงแขนกว้างสามสิบยังใส่ได้รุ่นนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าให้พิมพ์รหัสนะคะคือ
เอสองห้าหกม่วง
พิมพ์รหัส เอ สองห้าหกม่วงเสื้อรุ่นนี้นะจะมีทั้งหมดนะคะสามสีด้วยกันค่ะคุณลูกค้าจะมีสีนะคะม่วงที่มันใส่มีพีชมีมิ้นท์นะคะ พิมพ์รหัสและตามด้วยสีได้เลยคุณลูกค้าจ๋ามีนะคะแค่สามสีเท่านั้นค่ะพิมพ์รหัสและอย่าลืมพิมพ์สีมาด้วยคุณลูกค้าจ๋าสีต่อไปพี่จ๋า เอ สองห้าหกค่ะสีพีชชอบสีที่สวยๆหวานๆน่ารักอีกหนึ่งสีคุณลูกค้า F ได้เลยม่วงพีชนะคะแล้วก็สีมินพี่อกต้องสี่สิบหกขึ้นไปนะคะจะใส่สวย